แค่ดูเขาฉีดน้ำล้างพวกเศษดินเศษหญ้าบนพื้น ก็ทำให้รู้สึกใจชื้นได้ น่าจะเป็นการตอกแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ให้มันบุบเป็นลวดลายที่ต้องการ อยากเห็นผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วจัง ไปดูการวาดรูปตัวการ์ตูนสุดน่ารัก ด้วยทรายสีดำกันครับ โดยการนำกาวมาวาดเป็นรูปก่อน แล้วก็โรยทรายลงไป จึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ สวยมาก สวยแบบตะคอกอะ่ะ ยิ่งกว่าตะโกนอีก ตอนแรกนึกว่ามีคนอื่นแต่งให้ ที่ไหนได้เขาแต่งหน้าเอง ไร้ที่ติ นี่มันงานศิลปะแนวไดหว่า บีบสีลงไปเป็นรูปวงกลมซ้อนกันเป็นชั้นๆ เหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แผ่นโลหะที่ถูกเครื่องจักรดัดออกมา มันดูคล้ายกับพวกแคลมหนีบท่อขนาดใหญ่เลย โอ้พ่อหนุ่มนี่ใจเขานิ่งดุจฟ้า จึงสามารถปั้นเครื่องปั้นดินเผาออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขานำแก้วหลอมมาราดลงไปบนอะไรหว่า ดูไม่ออกบอกไม่ถูก นี่มันงานปั้นแก้วแบบไหน This is a choco banana นี่มันบักฮือนี่ ปกติเวลาเคาะบักฮือจะมีเสียง แต่อันนี้มีไฟ ยิ่งเคาะก็ยิ่งสว่าง น่าจะเป็นเครื่องยนต์สเตอริงรูปแบบหนึ่งนะครับ ดีไซน์มันเท่มากๆเลยอะว่าไหม แม่เจ้า เค้กชาเขียวมัทฉะ สลับชั้นด้วยครีมสด น่ากินสลัด คุณผู้ชมเห็นโลโก้นี้เป็นคำว่าอะไรครับ ผมเห็นเป็นคำว่ากรูลี่อะที่แปลว่าร่าเริง เห็นเหมือนกันเปล่า เอาจริงๆนะ ผมอยากลองทำคลิปแบบนี้ดูบ้างจังเลยอะแต่ติดตรงที่เพื่อนผมไม่เอาด้วยอะอย่างเซ็งเท่ดีออก อุปกรณ์ที่คล้ายกับลูกกุญแจนี้ มันเอาไว้ใช้ในการตัดเส้นด้ายเส้นไหมที่ใช้ในการทอผ้านี่เอง หรือเปล่า เทียนแบบนี้เขาเรียกว่าเทียนทีไลท์ครับ แต่ถ้าเป็นทีเล็ก อันนั้นเป็นไดโนเสาร์ อือหือ Jesus Christ ไอเดียดีมาก เขาวาดรูปบนไม้ไผ่ แล้วนำมาใส่กรอบ ผมเลยอย่างชอบ เป็นคลิปเช็ดกระจกที่ดูแล้วรู้สึกเมื่อยคอกับเมื่อยกรามแทนเลย ถ้าฟันไม่ดีจริงทำไม่ได้นะเนี่ย แค่ดูเขาระบายสีตัวเค มันก็ทำให้รู้สึกฟินจังเหน Oh my goodness ที่นี่ที่ไหน ยังกับพาราไดซ์บนดิน โคตรโรแมนติก ตอนที่ผมดูคลิปนี้ครั้งแรกนะฮะ ผมเชื่อไปแล้วนะ ว่าตุ๊กตาหนอนตัวเนี้ยมาเล่นเวฟได้ ที่ไหนได้เป็นภาพย้อนกลับตอนเขาสะบัดโถ น่าจะเป็นการระบายสีลงไปในแม่พิมพ์รูปผีเสื้อนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาแม่พิมพ์นี้ไปหล่ออะไรกัน เรซินหรือเปล่า ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นโรงงานผลิตเฉาก๊วยนะครับ หยอกหยอกเป็นถ่านอัดแท่งต่างหากเล่า ตัดแบ่งอย่างโฟล น่าจะเป็นโรงงานผลิตถ้วยพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าไม่ค่อยชอบทิ้งกันหรอก มันเอาไปทำเป็นกล่องใส่ของได้อะเนอะ ทิ้งไปก็เสียดาย น่าจะเป็นการรีโนเวทยางรถยนต์นะครับ โดยการนำแผ่นยางใหม่บางส่วน มาติดลงไปบนยางรถเส้นเก่า ไม่รู้ว่าเขาฉีดน้ำยาอะไรลงไปตรงขอบก้นกล่องอะคริลิกนะครับ แต่พอฉีดแล้วขอบกล่องอะคริลิกมันใสกริ้งเลย เป็นการขูดเครื่องปั้นดินเผาทำในส่วนของก้นถ้วยนะครับ ที่ผมรู้ก็เพราะว่าผมดูคลิปนี้ก่อนแล้วไง เฮ้ ว้าวซ่า The scenery is breathtaking อาหารตาอาหารใจจัดๆ ลูกกวาดแบบนี้เขาเรียกว่า Candy Lock ครับ เห็นทีไรผมนึกถึงยางลบทุกทีเลยให้ตายเถอะ เป็นการแกะสลักไม้โดยใช้สิ่วรูปตัว วี นะครับ สาระเฉย น่ารักอ่ะ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ ตุ๊กตาน้องไรฝุ่นเหรอ เป็นไรฝุ่นสวมหมวกฟาง <laughs> แหม่ถ้ามีข้าวเหนียวมูนกับน้ำกะทินะ แจ่มเลยนะครับเนี่ย เอ้า นี่มันมะละกอนี่หว่า อันนั้นก็นึกว่ามะม่วงสุกปะโถ ไปดูการปั้นแก้วเป็นแหวน รูปตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง My Little Pony กัน ตัวละครนี้น่าจะเป็นองค์หญิงเคเดนนะ อุปกรณ์นี้มันคือที่เซาะตาสับปะรดไม่ใช่หรือ แต่เขาเอามาเซาะข้าวโพดแฮะ แถมเซาะแนวเฉียงอีก บ้าจริง อะไรกันนี่ แค่ดูเขาเทสีเป็นวงกลม ก็ทำให้ผมฟินได้เหรอ สีแบบนี้ texture แบบนี้ ผมเดาว่ามันคือเรซินไว้ก่อนเลย คงไม่ใช่พวกเค้กหรอกมั้ง พอเอาใบเจียมาเจียใส่กันแล้วปรากฏว่าใบเจียทั้งสองใบมันสลายหายไปพอๆกัน น่าจะเป็นแก้วเซรามิกหรือเปล่านะ ขนาดยังทำไม่เสร็จยังงามขนาดนี้ แล้วถ้าทำเสร็จแล้วจะงามขนาดไหน ไปดูการใช้สิ่วแกะสลักไม้กันครับ ผมไม่ค่อยชอบสิ่วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าสิ่วก็ต้องเริ่มเรียนใหม่ นั่นมันสิ่ว ดูจากลักษณะของแผ่นหนังเทียมสีทองแล้ว นี่น่าจะเป็นโรงงานผลิตรองเท้าส้นสูงนะ แม่เจ้า เจ๊แกตัดด้ายเพื่อแยกกางเกงแต่ละตัวออกจากกัน ได้โฟลว์จัดๆ มองแวบแรกนึกว่ากางเกงบ็อกเซอร์ น่าจะเป็นขั้นตอนการเทน้ำยางลงไปในแม่พิมพ์สำหรับทำพื้นรองเท้านะครับ เหมือนคลิปเมื่อวานน่ะ แต่ว่าคนละโรงงานกัน คุณผู้ชมคงกำลังคิดว่าเขาวาดมั่วๆใช่ไหมล่ะ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เพราะนี่มันคือรูปอะไรฟะเนี่ย ไปชมสุดยอด skill การปอกเปลือกเมลอนของชายผู้นี้กัน ดูเขาปอกง่ายซะยิ่งกว่าปอกเปลือกกล้วยซะอีกอ่ะ อย่างโปรอย่างโฟร ไปชมพี่แกสร้างงานศิลปะจากการสาดสีกันครับ ดีนะไม่ป้ายสีอ่ะ ไม่งั้นละใส่ร้ายเลย มุกอะไรเนี่ย เอ่อ นี่กำลังฟินอยู่ใช่ไหมเนี่ย ทำไมแยกเขี้ยวเหมือนกำลังขู่อยู่เลยอ่ะ <laughs> นี่มันคือสุดยอดงานประติมากรรมจากก้อนหินชัดๆ เป็นแลนด์มาร์คได้เลยนะเนี่ย อยากรู้จังว่าใครเป็นคนสร้าง แค่ดูเขาใช้เครื่องขัดทำความสะอาดพื้น ก็ทำให้รู้สึกใจชุ่มชื้น อะไรนะผมพากย์คล้ายๆคลิปแรกเหรอ บ้าเหรอคิดไปเองเปล่า จงแยกออกจากกัน อือมันคือเหนียวหนืดแท้ มันเป็นกาวหรือเป็นอะไรเนี่ย ไปชมงานพ่นสีกำแพง เอ๊ะฟังดูไม่ค่อยดีเลยเนอะ เอาใหม่ดีกว่า ไปชมงานกราฟฟิตี้เทพๆกันครับ เอ้ย ต้นอะไรเนี่ย พอบีบแล้วมันแตกโบ๊ะพุ่งปรี๊ดเลย ยังกระบีบพวกตุ่มหนองอะไรอย่างนั้น โอ้ my god ใช้เปลือกหอยทำเป็นแม่พิมพ์ปั้นแก้วเหรอ เดี๋ยวนะ มันใช่เปลือกหอยจริงหรือเปล่าครับเนี่ย แขนไอรอนแมนยิงกระสุนเจลเอลเอลเอลเห็นในแอปส้มมีขายนะครับ ราคาประมาณ พันห้าร้อย น่ะ เอาเรื่อง ใครดูออกบ้างครับว่านี่คือโรงงานผลิตอะไร ลักษณะมันเป็นยางยืดน่ะ เป็นภาพวาดนูนต่ำสินะ ให้ตายเถอะพอเอาสีทองไปแต่งบริเวณขอบทำให้ภาพมันดูมีมิติขึ้นมาอีก โอ๊ะทำคุกกี้รูปกระต่ายเหรอ สีชมพูแป๋วแหววซะไม่เมีย เป็นมากะลองรูปกระต่ายเหรอ สิ่งที่เขากำลังเล่นอยู่นี้เรียกว่า flyboard นะครับ เป็นกีฬา extreme ทางน้ำที่ได้รับความนิยมสุดๆ เป็นการขัดเงาพานเหรอ ใช่ปะ หรือว่าเป็นถ้วยแต่มันสวยมากเลยอะยังกับเป็นของโบราณหายาก มันเป็นเครื่องทำมากิซูชิสินะ หรือว่าซูชิโรนั่นเอง ส่วนนี้น่าจะเป็นเครื่องปั้นข้าวนิกิริซูชิ ชอบจังเลยไอหุ่นตุนอ้าแมนเนี่ยฮึมอุลตร้าแมน ตัวเมื่อกี้หมุนเอว ส่วนตัวนี้หมุนหัวไปลูกข่างเลย มองแบบแรกนึกว่าเป็นการใช้สีเพ้นจานเสียอีก ผมชอบมากเลยไอพรมซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ย ซูเปอร์แมน น่าจะเป็นโรงงานผลิตเยลลี่คล้ายๆพวกปีโป้อะไรประมาณนั้น น่าจะเป็นรสบลูเบอร์รี่หรือเปล่า ว้าวซ่า สิ่งนี้เขาเอาไว้ใส่หลอดไฟเพื่อทำเป็นโคมไฟกระดาษปะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าถักไหมพรมนะครับ แต่ถ้าเป็นถักผมไหม อันนี้คือการถามนะครับว่าเธอถักผมทำไมอ่ะ ไปเรื่อย เกณฑ์ปาน กระปอบ มาหลับเตส ใครแปลได้เดี๋ยวไปกดใจให้รัวๆ เป็นการเพ้นสีแก้วที่ทำมาจากเซรามิก แม่นบอเป็นคนเดียวกันกับที่ทำแก้วลายปีกผีเสื้อตอนต้นคลิปหรือเปล่า อะฮือ กลึงปอกผิวท่อพลาสติก เป็นเกลียวเลยเชียว น่าจะเป็นการบีบครีมใส่ขนมนะครับ หรือเปล่า ใช่ของกินไหมเนี่ย ส่วนคลิปนี้น่าจะเป็นการเทแป้งลงไปในแม่พิมพ์รูปครึ่งทรงกลม จะทำเป็นขนมอะไรนะ เขาใช้ไฟเผาแท่งแก้วหลากหลายสี ให้มันละลายประมาณหนึ่ง แล้วก็นำไปติดบนแก้วที่เป่าไว้ ไปชมความเจ๋งของเครื่องติดสกอตเทปพันพัสดุกันครับ นึกว่าจะพันทั่วทั้งกล่องเลยซะอีก พี่คนนี้แกน่าจะเป็นคนขี้อวดนะครับ เพราะว่าเขาขึงเก่ง แฮ่นั่นมันขิงเก่ง เล่งไปกล่อง จะใช้ตะเกียบกินเยลลี่เหรอ เอ้า ไม่ใช่เยลลี่ แต่เป็นสไลม์หรอกหรือ ว่าแต่นี่มันกินได้หรือเปล่า สิ่งนี้มันคืออะไร และเขาฉีดอะไรลงไปในร่องกรอบของมัน โอ้เป็นพวกยางกันซึมหรือเปล่า ไปชมสุดยอดการสร้างสรรค์งานศิลปะนูนต่ำ ที่ใครได้เห็นไปต้องอุทานว่างามปะล่ำปะเหลือเชื่อ โอ้ ว้าว Amazing Painting Machine อ่า เป็นการนำดอกไม้มาทาสีแล้วพิมพ์ลงไปบนกระดาษนะครับ งามแบบธรรมชาติ เตาทำขนมโตเกียวแบบนี้ น่าจะเป็นคนไทยแน่นอนฟันธง นอกจากขนมโตเกียวแล้วก็ทำขนมแพนเค้กด้วย โอะ อุตตะ มันเป็นที่หั่นซอยผักหรือนี่ feel เหมือนเอาแปรงขัดพื้นมาขัดเลยอะ มันคือช็อกโกแลตชิพนะครับ แต่ถ้าหาไม่เจอก็แสดงว่าช็อกโกแลตชิปหาย มุกนี้ได้ปะ โอ้ นึกอะไรไม่ออกก็ โอ้ ไปก่อน ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมสีๆนั่น น่าจะเป็นสีที่เอาไว้ใช้ในการผสมกับยางนะครับ พอผสมเสร็จแล้วมันดิสกว่าที่คี น่าจะเป็นการนำใบไม้นะฮะ มาทาสีลงไปเพื่อนำไปพิมพ์ลงบนกระดาษ ชัวร์ป้าบ เป็นการประกอบตัวล็อกสายหรือว่าตัวล็อกเชือกนะครับ เอามาใช้กับกางเกงที่มีเชือกนี่คือ work สุดๆ มันเป็นเครื่องมือสำหรับปอกสายไฟนะครับ แต่ต้องเป็นสายไฟขนาดใหญ่นะ สายไฟเล็กๆไม่น่าจะปอกได้ แม่เจ้า นี่คือสวงสวรรค์ของคนชอบกินวิปครีมชัดๆ จัดให้แบบจุกๆ ไปชมลีลาการขี่จักรยานผาดโผนของชายผู้นี้กัน อื้อหือตีลังกากลับหลังสองตลบจบอย่างสวย คุณผู้ชมคิดว่าเสียงไมค์ผมมันโอเคไหม อันนี้ขอสอบถามความเห็นนิดนึงนะ พอเอาดอกบัวตูมมาทำการจัดกลีบแล้ว มันดูแพงขึ้นมาทันตาเลยอะ สวยด้วย ไปชมส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตกระบอกน้ำเก็บความร้อนความเย็นกัน ใช่ไหม เป็นขั้นตอนการทำอะไรกับปลั๊กไฟครับเนี่ย ดูไม่ทันน่ะ มันไวเกิน ใครดูออกมาบอกกันบ้าง เอาแก้วอีกใบมาครอบแก้วกาแฟที่ทำลาเต้อาร์ตไว้แล้วพลิกกลับด้าน ไม่จริงนะ พ่นสีประตู พ่นสู่ประตี ผมพากอะไรครับนี่ เรียกได้ว่าซื้อมอไซค์มาคันเดียว แต่ใช้ซะคุ้มเลยเชียว ราดน้ำมันเดือดๆลงไปบนเครื่องในเหรอ มองผ่านๆนึกว่าทำแคบหมู บีบครีมใส่โหล โอโยโย เขาทำเป็นภาพสามมิติหรือเปล่าเนี่ย หมายถึงภาพสามมิติที่ต้องใส่แว่นสีแดงน้ำเงินดูอะ งงปะ ไม่งงนะ This painting is very luxury เอาไหไปเผามาหรือไง มันถึงได้ดำเป็นตอตะโกอย่างนั้น เฮ้ย ข้างในไหมีกำไลทองของจริงปะเนี่ย อันนี้ชัดมาก เป็นโรงงานผลิตถังพลาสติกนะครับ โดยการนำพลาสติกไปใส่ในเตาแม่พิมพ์ เพื่ออัดขึ้นรูป เขาบีบครีมแต่งเค้กเป็นรูปผีเสื้อ ได้อย่างง่ายดาย เหลือเชื่อ น่าจะเป็นมะม่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ปอกเปลือกยังกระปอกเปลือกกล้วยเนี่ย ก็ดึงขึ้นมาทั้งแผงไปเลยสิครับ เป็นการนำต้นไม้ออกจากถาดเพาะปลูกนะครับ มันคืองานศิลปะแนวไหนกันนี่ มีการนำแท่งแก้วมาละเลงสี แต่สีสวยมาก เขาเรียงลูกปัดเป็นรูปอะไร ไปย้อนกลับภาพหาความจริงกันครับ มันคือรูป hard นี่เอง ไม่ใช่ easy แฮ่ เขาเอาพลาสติกมาห่อหุ้มท่อคอนกรีตทำไมวะ ใครทราบบ้าง ต่างหูมีไฟ เทรนด์ใหม่กำลังมา ใส่ไปเที่ยวกลางคืนนี่โคตรโดดเด่น โอ้ ช็อกโก สตรอเบอรี่ น่าจะเป็นไอศครีมที่มาในรูปแบบของเส้นนะฮะ คล้ายๆมายองเนสเหมือนกันแฮะ น่าจะเป็นการตอกแผ่นทองแดงเพื่อทำให้เป็นลวดลายนะครับ เป็นลายรอยบุบขรุขระ maybe น่าจะเป็นหุ่นนกที่ทำมาจากเซรามิกหรือเปล่า แต่การเพ้นลวดลายของเขาทำให้ผมนึกถึงเผ่าอินเดียแดงเลยแฮะ คลิปก่อนนู้นก็เป็นเกมแบบนี้แหละ แต่เปลี่ยนจากลูกบอลเป็นสไลม์แทน มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะเหลือลูกบอลกี่ลูก แค่เนี้ย น่าจะเป็นเส้นบุกหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เส้นบุกก็อาจจะเป็นเส้นตั้งรับ อยากจะพูดอะไรก็พูดแน่ เป็นการผลิตทปัด เอ้ย ประทัดแน่นอน ฟันธง ม้วนใหญ่มาก เดาว่าน่าจะเป็นการพ่นน้ำยางมะตอยนะฮะ ลงบนพื้นเพื่อปกปิดรอยแตกร้าว แตกลายงา เฮ้ย งงอ่ะ เดี๋ยวนะ ข้างใต้รูปสามเหลี่ยมน่าจะมีขาตั้งเล็กๆหรือเปล่า เป็นงานปักลูกปัดที่ดูเพลินจัดๆ ปักได้ไหลลื่นสุดๆ ไม่มีสะดุดสมกึกสมกาก ชะอุ้ย คือบุบง่ายแทวะ มันคือกระจกที่มีสัมมาคารวะนะครับ กระจกโค้ง ไม่ดีก็ผ่านไป เป็นโรงงานผลิตสบู่แน่นอนฟันธง แต่สบู่เขาสีน่ากินจัง สีเหมือนวุ้นใบเตยอะ ไปชมงานประติมากรรมสุดปัง จากแผ่นมันฝรั่งทอดกรอบกันครับ แม่เห็นแล้วอยากกินพริงเกิลเลยแฮะ ผมเดาว่าน่าจะเป็นถ้วยพลาสติกที่เอาไว้ใส่ไอศครีมหรือเปล่า ป๊าด อันนี้คือขับไปตกน้ำคลองน้ำโคลนมาหรือไงครับเนี่ย ที่ฉีดน้ำฟุ้งกระจายคล้ายควันเลยแฮะ ดูจากลายเส้นลายกระหนกแบบนี้แล้วน่าจะเป็นผลงานของคนไทยหรือเปล่า เว้หรือว้าว น่าจะเป็นการนำ glitter สีเงินสีม่วงนะครับ ไปผสมกับเรซินใส โอ้ยังกับ black hole เคยเห็นแต่แอนิเมชันที่เขาใช้กระดาษหลายๆหน้าในการทำให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหว อันนี้ใช้การวาดและลบและวาดใหม่เอาแปลกดี เขาจะทำ strike ได้หรือไม่ แค่ท่าโยนก็กินขาดแล้วอะ เอาเหลือหนึ่ง โอ้ my gosh เหมือนขนโดนัลด์ดักมันฟูฟ่องออกมาจากภาพเลยอะ realistic จัดๆไปดูกันครับว่าเมื่อสวมใส่หน้ากากนี้แล้วจะออกมาเป็นยังไง งานละเอียดโพด เนียนเกิน ไปดูการทำโคมไฟเรซินสุด cute กันครับ เป็นเรซินรูปเป็ดที่เรียงรายอยู่บนเรซินรูปก้อนน้ำแข็ง มันดีอะแกร เป็นการแซะเอาพวกคราบน้ำมันคราบจระบีที่เกอะกรัง ออกจากเฟืองเกียร์จักรยานใช่ไหม มองผ่านๆมันดูคล้ายพวกน้ำจิ้มซุกี้เลยแฮะ แต่คงไม่ใช่แน่นอน บรรจุในโหลอย่างดีเลยเชียว ไปดูการคั่วป๊อปคอร์นแบบโบราณนมนานกาเลกันครับ เดี๋ยวนะ นี่ใช่ที่ไทยหรือเปล่า น้องๆคนไหนที่คุณครูให้ประดิษฐ์ของเล่นส่ง พี่แนะนำให้ทำอันเนี้ยส่งครู ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะทำไม่ยากแถม create มาก <laughs> ไปดูการทำวาฟเฟิลฮ่องกงกัน เป็นแป้งผสมชาวัวซะด้วย แฮ่ charcoal มันน่าจะเป็นไม้นะครับ แต่มันคือไม้อะไรล่ะ ทำไมเหมือนหินจัง อะไรนั่นน่ะ ไม่น่าใช่ของกินนะ ข้างในแก้วที่มีอยู่ก่อนน่าจะเป็นทราย อ่า เป็นงานศิลปะจากการเทสีอีกแล้วหรือ มีการใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้สีกระจายตัวด้วย จนดูคล้ายกับดอกไม้ แค่ดูเขาตืดๆก็ทำให้ตืดๆ ใครเติมคำที่หายไปได้ถูกต้องเดี๋ยวไปกดใจให้รัวๆ เป็นการนำสายไฟแพรนะฮะ มาบิดเป็นเกลียวให้มันดูสวยงามขึ้นนะฮะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ไอ้เครื่องที่เขาถืออยู่ในมือนั่นมันคือเครื่องสแกนบาร์โค้ดใช่ไหมครับ แต่มันสแกนเร็วมากเลยนะไอ้เครื่องเนี้ย ดูดิ เขาเก็บเมล็ดทานตะวันกันอย่างนี้นี่เอง น่าจะเป็นรองเท้า Converse มือสองหรือเปล่า แล้วตัวอักษรมันจาง เขาก็เลยเติมให้มันเข้มขึ้น เป็นโรงงานผลิตถ้วยพลาสติกเหรอ หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึง ฮะ อลูมิเนียมเหรอ โอโยโยทรายกระจายกลายเป็นงานศิลปะรูปแบบหนึ่งเลย อันนี้ไม่เห็นมีทรายเลยอะแต่เอามาโยนให้มันแตกเล่นๆซะงั้น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไอแผ่นใสๆที่เขาเอามาพับทำเป็นถุง แล้วเอาไปรองน้ำจากก๊อก มันก็คือเทปกาวสองหน้าแบบนาโนนะครับ น่าจะเป็นมันฝรั่งนะครับ ตอนที่เห็นแวบแรกผมนึกว่าสับปะรดซะอีก จะทำเมนูแบบไหนกันนะ อ่า มันคล้ายพวกปิ่นโตเลยอะ ว่าไหม เฮ้ย พอโดนไฟ black light แล้วสวยมาก โห ทำไมดินเดินตะคงตะไคร่มันถึงได้แบบเกอะกรังหลังคาขนาดนั้นน่ะ พอทำความสะอาดแล้วเหมือนได้หลังคาใหม่เลย เขาเอาลูกอะไรมาหั่นเป็นแท่งหว่าแดงแป๊ดเชียว ไม่ใช่แอปเปิลน่ะ น่าจะเป็นขั้นตอนการนับจำนวนปากกานะครับ หรือเปล่าชักไม่แน่ใจ เพราะเจ๊แกเรียงปากกาซะสวยเชียว อุ้ย เป็นตุ๊กตากระดาษแนวใหม่เหรอ เราสามารถตัดแต่งทรงผมให้น้องได้ จะถักจะม้วนก็ได้ น่ารักเนอะ น่าจะเป็นการตัดแบ่งก้อนสบู่นะครับอะโดเอ้ยในบอกให้แม่มาขอ นั่นมันบาสูเอ้ยบาซู มุกดักแก่ ปาด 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 แล้วก็จ้วง น่าจะเป็นขนมมัฟฟินนะฮะ ที่แต่งหน้าเป็นรูปดอกไม้ มัฟฟินหนึ่งชิ้นคือดอกไม้หนึ่งกลีบ เมนูอีหยังครับเนี่ย มีการเอามาเสียบซ้อนกันเป็นบังเกอร์เชียว จะว่าเป็นไส้กรอกก็ไม่น่าใช่นะ ตัดแผ่นโลหะเป็นรูปตัวยู น่าจะเป็นแอปเปิลจุ่มคาราเมลนะครับ แล้วก็เอามาคลุกด้วยพวกคุกกี้ เม็ดช็อกโกแลตขึ้นน้ำตาล ราดด้วย white chocolate อีกที บอกได้คำเดียวเลยว่าหวานเจี๊ยบ ก้อนอะไรไม่รู้เหมือนวุ้นเลยแฮะ แต่สีงามแต้ อ๋อ น่าจะเป็นพวกเจลน้ำหอมหรือเปล่า เชื่อไหมครับว่าถ้าผมไม่ได้เห็นตอนที่เขากำลังแกะสลักโฟมนะฮะ ผมไม่คิดว่าสิ่งนี้มันทำจากโฟมเลยนะ นึกว่าเป็นรูปปั้น แพรวๆน่าชม พอปาดสีบนรูปภาพนี้แล้วจะออกมาเป็นยังไงกันนะ ฮึ Oh my goodness เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน